สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าวันที่หกนะคะ วันนี้นะคะของเราก็เริ่มว่างแล้วค่ะ ซันไลต์ไม่มีเลย วันนี้นะคะก็มีสินค้ามาส่งเติมเต็มอีกแล้วนะคะ วันนี้ยอดก็คงไม่เยอะเนาะ เพราะว่า
พันแปดครับ
เราจะสั่งไอ้ที่จำเป็น ยอดวันนี้ก็พันแปด
ครับ
จะเช็ค
เช็คเลย
เช็คเลย
ครับรายการแรก โอโม่เก้าร้อยกรัมหนึ่งลังครับ
ค่ะ
รายการที่สองของฟอร์ด
อืม
อันต้าฟ้ายี่สิบสี่
อืม
น้ำเบลฟ้ายี่สิบสี่เขียวชมพูยี่สิบสี่อโรมาดำยี่สิบสี่
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
รายการที่หกเป็นซันไลห้าร้อยห้าสิบมล ขึ้นปกติราคาครับสิบสอง
ค่ะ
ต่อด้วยซันไลขวดใหญ่ครับสิบสอง
ค่ะ
ซันไลถุงยี่สิบบาทสิบสอง
ค่ะ
ซันไลขวดเล็กสิบสอง สุดท้ายคนอสี่สิบกรัมสิบสองก้อน
ค่ะ
พันแปดเก้า
ค่ะ จ่ายเงินเสร็จ เขาก็กลับแล้วนะคะ วันนี้ยอดเราก็ไม่เยอะนะคะ เพราะว่าเราสั่งแค่ของที่ขาดนะคะ เพื่อนๆ ของอันไหนที่ยังไม่ขาด สินค้าตัวไหนที่ยังไม่ขาด เราก็ยังไม่ต้องสั่งนะคะ เรามาดูรายการสินค้าวันนี้ค่ะ มีการปรับขึ้นอีกแล้วนะคะ เพื่อนๆ โอ้ยปวดหัว ตัวนี้นะคะ ร้านไหนที่เคยขาย ยี่สิบเจ็ด นะคะ ดีดมาเป็น สามสิบ แล้วนะคะ ซันไลนะคะ ซันไลเลมอนเทอร์โบนะคะ ปริ- ปริมาณ ห้าร้อยห้าสิบ มลนะคะ เพื่อนๆ ได้มาราคาใหม่ค่ะ วันนี้นะคะ จะขึ้นเป็น สามสิบ นะคะ แต่ก่อนของเราขาย ยี่สิบเจ็ด นะคะ นี่ค่ะ ของที่เหลือ ยี่สิบเจ็ด นะคะ เพื่อนๆ วันนี้จะแก้จาก ยี่สิบเจ็ด สต็อกเหลืออยู่ เหลืออยู่สองถุงเองค่ะ เราก็จะเปลี่ยนมาเป็น สามสิบ นะคะ วันนี้มีสินค้าขึ้นราคาก็คือซันไลตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ ร้านเราขายอยู่ สามสิบแปด ยังไม่ ยังไม่ขึ้นนะคะ ยังได้ราคาเดิมอยู่นะคะ ตัว ตัวใหญ่ ตัวนี้ สี่ร้อยแปดสิบห้า มลนะคะ ที่ร้านขาย สามสิบแปด นะคะ ตัวนี้ ยี่สิบ ราคาเหมือนเดิมติดไว้ นี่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  ตัวนี้ขึ้นเยอะเลยเพื่อนๆ จากขาย สิบสอง ดีดมาเป็น สิบห้า แล้วนะคะ ดีดมาเป็น สิบห้า แล้วนะคะ เมื่อกี้รถขนส่งบอกว่าเขาขึ้นตั้งแต่วันที่หนึ่ง ตายช่องของเราก็ขายสิบสองเหมือนเดิมค่ะพี่น้อง ขายสิบสองเหมือนเดิม อันนี้เราก็ต้องขายเป็นสิบห้าแล้ว อันเก่าเหลืออยู่ หกขวดต้องแก้เป็นสิบห้าแล้วค่ะเพื่อนๆ เอ้ย ต้องตามไม่ทันนะคะ สินค้าช่วงนี้นะคะ ใครตามไม่ทันนี่แย่มากๆเลยนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้เราแบบ ไม่มีกำไรเลยนะคะ เพราะสินค้ามันขึ้นสูงเรา ถ้าเราตามไม่ทันนี่สินค้ามันขายอยู่ราคาเดิมนี่แย่แย่เลยนะคะ เพื่อนๆช่วงนี้ ต้อง ต้องศึกษาต้องดูข่าวสารเยอะๆนะคะ โอโม่ตัวนี้ น่าจะเหมือนเดิมนะคะ โอโม่โอโม่ตัวนี้เหมือนเดิมเพราะว่าราคาหน้ากล่อง ราคาหน้ากล่องมาสี่สิบเราก็ต้องขายสี่สิบ โอ้ย ของยังไม่ขาดเยอะนะคะ เราก็สั่งมาเติมเต็มนิดหน่อยนะคะ ช่วงต้นต้นเดือนใกล้ๆรูดบัตรเราถึงจะ สั่งเพิ่มนะคะ อ่า วันนี้นะคะก็ มาแจ้งสไลด์นะคะ เพื่อนๆ ปรับเป็นสามสิบนะ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นสิบห้าแล้วนะนะคะ วันนี้ก็ มาแบ่งปันนะคะ ความรู้นะคะ เล็กๆน้อยๆค่ะ อ่า ช่องของเราก็จะลง คลิปประมาณนี้ละค่ะ เรื่องราคาของนะคะ เรื่องราคาของ ก็ไม่มีอะไรในร้านของชำก็ ตอนนี้ก็ปรับกลยุทธ์แข่งขันกันเรื่องราคาของนะคะ ร้านใหญ่ๆเขาก็มีตังเขาก็ตุนไว้นะคะ ส่วนร้านเรา เล็กๆก็ไม่สามารถตุนได้ขนาดเขา เราก็เอาแบบที่เราสบายใจแล้วกันค่ะ เพื่อนๆไม่ต้องคิดอะไรมาก เอาพออยู่ได้อยู่แบบพอเพียงแล้วกัน คิดอะไร มากมาย เอาพออยู่ได้ ประหยัด อดทน ซื่อสัตย์ ต่อหน้าที่ต่อลูกค้านะคะ วาง ฐานของตัวเองให้ แน่นๆนะคะ อะไรที่งดได้ก็งดไปนะคะ ช่วงวิกฤตแบบนี้นะคะ ของขึ้นราคาแทบจะทุกชิ้นเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ช่องเอาที่สบายใจนะคะ ก็ อ่ามี คลิปความรู้มาบอกแค่แค่นี้ละค่ะ วันนี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามและรับชมนะคะ ทุกกำลังใจที่คอมเมนต์นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะชาวร้านขายของชำไม่มีแบรนด์บริหารจัดการเองนะคะ ขอบคุณค่ะ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ